สวัสดีครับอยู่กับผม JKL นะครับผมก็ในคลิปนี้เรามาอยู่กันในซีรีส์ID เก่ากลับมาปั้นเป็น EP ที่ 6 แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งใน EP นี้นะครับผมก็จะมาทำการ อะไรดีครับ ผม เมื่อกี้ผมยังนึกออกอยู่เลย ตอนนี้ผมนึกไม่ออกละอ๋อมาลุ้นนะครับซากุระมิกุอ๋อแล้วก็มาเปิดการันตีตู้แสงมืดนะครับ ถึง ID นี้ผมจะเล่นโคโลโบล้วนแต่ผมก็อยากมีแสงมืดมาสะสมสักตัวหนึ่ง ซึ่ง มาดูนะครับว่าแสงมืดที่ผมได้จะเป็นตัวอะไร ก็ถ้าเป็นตัวดีๆก็อาจจะโยกไปเล่น โยกไปเล่นเป็น ID ปกตินะครับ แต่ว่ากบ hyper ผมใช้ไปหลายตัวแล้วสิ ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับ ว่าได้ตัวอะไรก็รอลุ้นกันอีกทีครับผม มาเป็นแซลลี่นาฬิกาปู่เหรอ ผม เก็บไว้ดีกว่าครับ ขอเล่นเป็นทีมโคโลโบล้วนเหมือนเดิม ซึ่ง ID นี้ผมวาดฝันว่าอยากเล่นโคโลโบชายล้วนที่ตัวละครเท่ๆด้วยนะครับผม ซึ่งไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหนถึงจะครบทีมนะครับ เพราะว่าโพไซดอนกับอดัมต้องอยู่ในทีมอยู่แล้ว เต๋าเลนก็ต้องอยู่ครับ ซึ่งโอลิเวอร์ก็ต้องอยู่ แต่ว่าตัวอื่นเนี่ยก็ต้องรอดูกันในอนาคตนะครับ ไม่รู้ว่าจะปั้นอาซาคุระโยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นยังเหลือกระดานหมุนให้เรามาลุ้นมิกุ max กันครับผม ตอนนี้ผมต้องการมิกุ ultra แค่ 2 ตัวเท่านั้น ซึ่งไม่รู้ว่าในรางวัลมีให้รับหรือเปล่านะครับ ขอทำการดูในรางวัลกันก่อน สุ่ม105 ครั้ง ตอนนี้ยังไม่ถึงครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ยังไงก็ max อยู่แล้วครับสำหรับ ID นี้ ซึ่ง P100 เรียบร้อยด้วยนะครับ เหลือแค่ max นั่นเอง โอเคครับ รอบต่อไป จอดจอดจอดไม่จอดนะครับผม จอดมาเป็นมิกุร่างธรรมดาไม่เป็นไรครับผม ต่อไปครับ จะจอดหรือไม่ จะจอดหรือเปล่า ขอเป็นกบดำก็ได้ จะสะสมไว้ มาเป็นมิกุธรรมดาอีกแล้วนะครับผม ตัวกาชา10ใบก็ได้นะครับ <laughs> พอดีไม่ได้โลภเท่าไหร่นะครับ ขอเป็นตัวกาชา10ใบ โอ้โห มิกุธรรมดาจะมาเยอะไปไหน P100 แล้ว ID นี้ ผมคงไม่ทำ2ตัวหรอกนะครับ เพราะว่าอีกตัวคงไม่ถึง P100 มาเป็นกบ ก็แปลกนะครับผม มาเป็นซากุระมิกุร่างธรรมดานะครับผม ใจคอจะไม่มาให้สักตัวเลยเหรอ โอเคครับ อย่างน้อยก็มาตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งก็ยังดีครับผม ซึ่งพรุ่งนี้ก็น่าจะ max แล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาอัปเดตอีกทีนะครับสำหรับ ID นี้ หรือว่าวันไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ต่อไปครับ เราก็จะทำการอัพมิกุ ซึ่ง ID นี้ผมมัน P100 max ไปแล้วนะสิ ซึ่งกบดำตอนนี้มี 5 ตัว กบ hyper มี 2 ตัวมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิด ก่อนอื่นขอไปทำการล็อก นาฬิกาปูนะครับ ล่าสุด นาฬิกาปูล็อกไว้ก่อนครับผม อย่างน้อย Ranger มันก็ใช้ได้นะครับ ในอนาคตค่อยว่ากัน ตอนนี้ขอทีม collabo ล้วนก่อนนะครับ ต่อไปครับ มันมีอะไรให้ทำอีกเอ่ยอ๋อ ไปรับของครับผม ได้มาเป็นกบ hyper อีกหนึ่งตัว reset และกบ 9 ดาวอีก 1 ตัวนะครับ ซึ่งอีก 2 วันผมก็จะได้อีก 50 ruby ตอนนี้ผมขอไปทำการล็อกกบ 9 ดาวไว้ก่อน กบ hyper ก็ล็อกไว้ครับ ตอนนี้สรุปแล้ว ขั้นสูงสุด hyper ลีโอนาร์ด2 4 6 8 ตัวแล้วครับผมขาดอีกแค่ 12 ตัวแล้วครับ ก็จะปั้นได้อีก max นึง โอเคครับ มาเปิดกล่อง Ranger Token กันดีกว่านะครับผม ก็ขอเป็นตั๋วกาชา 3 ใบ โอเคครับ 1 ใบก็เอา ต่อมาครับ 249 ใบ หอคอยวันนี้ผมน่าจะเล่นไปแล้ว stage ยากผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าผมเล่นไปแล้วหรือยัง แต่ว่าน่าจะเล่นไปแล้วนะครับสำหรับรอบนึง ใช่แล้ว ด่านที่ 45 แบกรับความเสี่ยงกันดีกว่าครับผม ถ้าผ่านได้เราก็จะมีทั้งหมด 250 ไปแล้วสำหรับตั๋วกาชา โอเคครับ ปล่อยออกมากดโล่ แล้วก็ปล่อย Ranger ออกมาครับผม โล่ก็จะหมดก็กดพัด พัดแล้วก็แช่ แช่แล้วก็ลูกไฟครับผม โอเคครับ กดสลับทีม A ทีม B กด auto ไปเลยนะครับผม ถ้ามันจะไม่ไหวยังไงก็จะไม่ไหวนะครับผม สลับทีม A ทีม B มาดูนะครับว่าจะไหวหรือเปล่า แต่ถ้าไหวเราก็จะได้ตั๋วกาชาเพิ่มอีกหนึ่งใบ ซึ่งในวันพรุ่งนี้ถ้าเล่นหอคอยผมก็จะได้กบ hyper อีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะไปเก็บตั๋วกาชาจากด่านต้นๆได้อีก แต่ผมว่ารอบนี้มีโอกาสไหวครับสำหรับรอบนี้ ยังไงก็ไหวหรือเปล่า ซึ่งถ้าได้ตัวโคโลโบน่ามาตัวโคโลโบน่ามันเก่งมานะครับ ผมคิดว่าน่าจะหลุดจากโซนน้ำตกได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับผมอ๋อซึ่งตอนนี้ผมโยกเกียร์7ดาวไปใส่ให้กับโพไซดอนนะครับ เพราะว่าลูกรักนั่นเองนะครับผม เอ้ยครับด่านที่ 46 ผมจะยังไม่เล่นเพราะผมรู้ว่าด่านมันตึง โอเคครับผมที่จริงก็จะใช้เป็นรถแร่อีกอันก็ได้นะครับ แต่ผมกลัวว่าตัวละครจะไม่มีอัตราการใช้ skill เพราะว่าตอนนี้ใช้ skill มีแค่ 34% เองนะครับ ซึ่งตอนนี้โยผมก็ใส่เป็นเลนนะครับผมก็ใส่เป็นกระเป๋าแทน เกียร์ในทีมตอนนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ อดัมก็จะใส่เป็นดาวกระจายเลียวนาถ้าอัพเต็ม 5 ก็น่าจะมีเลือดประมาณ 80-90 ล้านได้อควาเกียร์ประมาณนี้ครับ มิกูขาดอีกตัวเดียวครับ ก็จะ max โคจิโร่ผมก็เกียร์ประมาณนี้ ซึ่ง 2 ตัวนี้ผมไม่ได้ใส่เล่นในทีมหลักอยู่แล้ว เอามาตั้งหน้าทีมเท่ๆเฉยๆนะครับ โอเคครับ ต่อไปเราไปประจนภัยที่ไหนกันดีเอ่ย หอคอยผมก็เล่นไปแล้ววันนี้ ผมก็ลืมไปนะครับว่า ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าจะต้องมาอัดคลิปผมก็เลยเล่นไปก่อนนะครับ เพราะว่ารีบ รีบเก็บด่านนั่นเองนะครับ โอเคครับเราไปตะลุย PVP กันดีกว่านะครับผม
Prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path. If you want it bad, I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back, yeah, cause I ain't never done. I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah. Yo, all these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light. I need to breathe, get me up and out of the sheets, onto my feet. Another cup of coffee and me, that's what I need. My eyes.
โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ซึ่งแผนที่ผมนั่งคิดตอนที่ผม PVP นะครับผมก็คิดใหม่ได้แล้วนะครับผมคิดว่า เดือนหน้านะครับผมจะทำการเปิดกาชาตามล่าโคโลโบเป็นตัว Ranger ก่อนนะครับถ้าเปิดได้ตัว Ranger แล้วผมก็จะทำการเปิดเกียร์นั่นเองซึ่ง ผมคิดว่าวิธีนี้น่าจะทำให้ดีเกิดได้ไวกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเราดองแล้วไปเก็บเยอะๆ บางทีเราอาจจะเสียโอกาสเปิดเกียร์เปิดได้เกียร์นั้นเองนะครับผม แต่ว่าการเก็บ ruby เยอะๆเราไปเปิดผม มันก็มีสิทธิ์ได้ลุ้นกว่า แต่ว่าถ้าจังหวะถ้าเราเปิดแล้วดวงเราดีเราก็เปิดได้เหมือนกันนั่นเองนะครับ ซึ่งเดือนหน้าเป็นเกียร์ช่องหน้านะครับ เพราะว่าผมต้องการเกียร์ช่องไม่ใช่ ขออภัยครับเป็นเกียร์ช่องกลาง ซึ่งตอนนี้ผมต้องการเกียร์ช่องกลางมากนะครับ เพราะว่าตัวในทีมผมส่วนใหญ่เป็นรองเท้าหมดเลย เพราะฉะนั้นนะครับ ruby ทั้งหมดในเดือนหน้า ผมจะทำการทุ่มกับเกียร์ ถ้าเดือนนี้เก็บได้เท่าไหร่ผมจะทุ่มเกียร์เท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวกาชาจะทุ่มกับ Ranger คงจะแบ่งเปิดนะครับ ถ้าดวงผมมันยังไม่ดีจริงๆ ผมก็จะแบ่งเปิดทีละ100หรือว่า 50 บ้าง เท่าไหร่บ้างก็แล้วแต่กันไปนะครับผมเฮ้ยครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้กันก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับผม